อันดับที่1เรือใบมงบรรลัยไปไม่ค่อยถนัดไอสัตว์ถวายผ่านให้เท้าเส้นเล่นมุกเดิมเจิมด้วยซ้ายตะข่ายแทบขาดปราศจากเครื่องยนต์ใดๆใช้ตีนล้วนๆครับดูภาพช้าครับมงไม่ดีมีเฮียขึ้นบ้านจัดการรอบเดียวไม่เลี้ยวยูเทิร์นขอเชิญปรบมือเพราะนี่คืออันดับที่1
กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันครับ การอบอุ่นร่างกายหมายถึงกิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ การอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนมารยาทในการเล่นเซปักตะกร้อที่ดีนะครับผม การเล่นกีฬาทุกชนิดผู้เล่นจะต้องมีมารยาทในการเล่นและการแข่งขัน ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นไปตามขั้นตอนของการเล่นกีฬาแต่ละประเภท จึงจะนับได้ว่าผู้เล่นที่ดีและมีมารยาท ผู้เล่นควรต้องมีมารยาทดังนี้ 1. แสดงความยินดีชมเชย ด้วยการปรบมือหรือจับมือเมื่อเพื่อนเล่นได้ดี 2. ควรแสดงกิริยาท่าทางการเล่นต้องให้เหมาะสมกับการเป็นนักกีฬาที่ดี 3. ผู้เล่นที่ดีต้องไม่หยิบอุปกรณ์ของผู้อื่นมาเล่นโดยพลการ 4 ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ต้องไม่แสดงอาการดีใจหรือเสียใจจนมากเกินไป 5 ผู้เล่นต้องเชื่อฟังคำตัดสินของกรรมการ หากไม่พอใจคำตัดสินก็ยื่นประท้วงตามกติกา 6 ผู้เล่นต้องควบคุมอารมณ์ให้สุขุมอยู่ตลอดเวลา งานวิชาพลศึกษาให้นักเรียนบอกมารยาทในการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อที่ดี ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษแล้วถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มส่งงานพละ